ว่าเรามีปรากฏการณ์ใหม่นะคะของคนกรุงเทพค่ะ นั่นคือโครงการรณรงค์ซื้อรถหลักล้าน จอดรถบนถนนฟรีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ทุกคนนะคะ ชาวกรุงเทพร่วมมือร่วมใจกันนะคะสตาร์ทรถออกมาแล้วก็จอดทิ้งไว้กลางถนนแบบว่าไม่ขยับกันตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะแล้วเล่นค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่รถติดสุดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าติดแบบโคตรพ่อโคตรแม่ติดไม่คิดจะขยับนะคะ นึกว่าลานจอดรถอยู่บนถนนนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ต้องบอกว่ารถหลายล้านเนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะสิ่งที่เวลาหิวนึกถึงสีฟ้า เวลารถติดนึกถึงวินมอไซค์นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าพระเอกวินาทีนี้นะคะ ต่อให้เป็นรถสปอร์ตสองประตูก็ช่วยคุณจากสถานการณ์รถติดของกรุงเทพไม่ได้ค่ะ เงินหลักล้านหายไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ที่ฉันหลงรักพี่วินมอไซค์ราคา สี่สิบ บาทมากค่ะ สามารถพาเราไปได้ทุกที่ ไฟแดงไฟเขียวไม่เกี่ยงนะคะ เพราะเรารัดเลาะทะลุได้หมดนั่นเองค่ะ ดังนั้นดิฉันนะคะนิสามณีเลิศวรพงศ์รายงานสถานการณ์รถติดของกรุงเทพค่ะ ชีวิตดีๆที่ลงตัวกับกรุงเทพนะคะ หาทางออกได้ไม่ใช่รถสปอร์ตหลักล้าน แต่เป็นหาผัวเป็นวินมอไซค์สวัสดีค่ะ